วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดีย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ไปเริ่มกันเลยว่าน้องไอเดียจะเข้าโหมดอันไหน
มาครับ แต่งตัวเหมือนน้องไอเดียเด๊ะเด๊ะเห็นไหมล่ะ เก
แต่เก๋หนูก็มีพ่อ
ชวนไปแล้วแต่ น้องเขาอ่อนเฉยชวนแต่ไม่ยอมเข้าทีมอ่ะ งั้นเราไปกันสองคนแล้วกันเลยน้องเดียเนาะ
ใช่พ่อรอพอดีด้วย
พอดีแล้วเดี๋ยวไปกับน้องพอดีด้วยอีกหนึ่งคน ดีมาแล้วนี่ เป็นไงล่ะครับ
โอ้โหสาวสวย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องไอเดียด้วยนะครับ
พ่อเราเคยแต่งตัวผู้หญิง
ผู้ชาย
โอเคหนูเป็นผู้หญิง
ตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มาดูกันเลย เดี๋ยวโดดแล้ว
คนตัวเดียวเว้ย
คน
คนตัว
อย่างเยอะ
โอ้ยพ่อจะลงน้ำทำไม
ได้ปืนแล้ว
เก็บปืนแล้ว
ใครแย่งปืนพ่อนั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูให้ปืน
ไปตรงนั้น
พ่อหนูเจอขวานพ่อมาตรงนี้แล้วไม่ใช่พอดีไม่ใช่พอดี
ไปตรงนั้น
พ่อ อ๋อตัวนั้น
เพื่อนยิงไปแล้วเพื่อนยิงไปแล้ว
โอ้ยพ่อหนูเจอขวานพ่อไปเก็บ
พ่อต้องเก็บปืนต้องเก็บปืน
อ๋อ อะไร
คนมันเยอะต้องเก็บปืนเราต้องเก็บปืน
โอ้ยพ่อย่างปืนหนูอ่ะ ก็หนูมาช้าเหรอ พอดีมีปืนยัง ใครยิงอ่ะ พ่อหนูขอเก็บหน่อย เฮ้ยไม่มีปืนเลยตัวนี้
ไม่มีปืนชาร์จไม่มีปืนชาร์จ
หนูมีปืนค่ะ เดี๋ยวไม่มีเงินเราไม่มีเงินพอดี ดีเสียงใครยิงอะไร
เพื่อนไงเพื่อนไง
เพื่อนยิงคน
เราต้องมาช่วยเพื่อน
เพื่อนยิงคน พ่อหนูเห็นเพื่อนแล้ว พอดีเห็นเพื่อนนะพอดีจะโดนยิงช่วยด้วย ตัวนั้น
สวยเพื่อนสวยเพื่อน เกือบตุยเลย อุ้ยอุ้ย เพื่อนช่วยหน่อย
พ่อ หนูโดนยิง
เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยมันจะตุยแล้ว
ไม่มีใครไปช่วยแล้ว
สวยเพื่อนมาปั๊มยามาปั๊มหน่อย
หนูปั๊มแล้วหนูจะปั๊ม
เดี๋ยวมันชุบพ่อหน่อยพ่อจะตุย
ขอบคุณนะ
โอเคดีนะไอเดียมีชุบไว งั้นพ่อตุย
พ่อปั๊มยาแล้ว
โห
มีตั้งเยอะตั้งแยะ ใช่ไหม มี10 ร้อยคนเลยใช่ไหมบอก
ใช่ ไปฟาร์มของกันดีกว่า
ดีไปฟาร์มของกันดีกว่า ใช่ไหม
ใช่เราเก็บเมืองนี้ได้เราชนะ
เราชนะแน่แต่หนูอ่ะโดนยิงไปแล้วไหนพ่อบอกว่าไม่มีขาแต่บอกพ่อตรงนั้นมีวงจะวังนะ
วงจะวังอายายะ
ไปตรงนั้น
ใครบอกว่าไปตรงนั้น
ไม่รู้เพื่อนมั้ง
พอดี พี่ บอกว่าไปตรงนั้นเนาะ พอเล่นก็พอดีก็ไม่พูด พอดี พอเล่นก็ไม่พูด
พูด
ว้ายพ่อช่วยด้วยหนูตกน้ำ พอดี
เพื่อนเก่งมากเลยนะ
ได้ เพื่อนได้กี่คนแล้วตอนเนี้ย
น่าจะ4-5
หนูไม่ได้เมื่อกี้หนูโดนยิง แต่หนูไม่เลือดไหลหรอก หนูไม่ตาย
ใช่หรือ
ใช่ เพื่อนยิงให้หนูแล้ว หนูเห็นเพื่อนอยู่ตรงนั้นอะ
ไปเราต้องติดเพื่อนไว้ เพราะว่า
ว่าเดี๋ยวคนมายิง
เราเล่นไม่เก่ง
หนูเก่งอยู่แล้วว่าหนูเจอปืน พ่อปืนนี้ไหม เนี่ย
เอาอะ
ทำไม
ไปหาเพื่อนก่อนก่อน
เดี๋ยวเราโดนยิงตาย
ใช่ เพื่อนจะได้ช่วยได้
นั่นเพื่อนเหรอ พ่อบอกเพื่อนว่าหยุดก่อนหนูมาก่อนดิมาติดเพื่อนไว้ ติดเพื่อน เพื่อนมาหาแล้วเพื่อนมาเร็วๆอันนี้เอพีพ่อเหรอ
ไม่ใช่
ทำไมอันนี้เอพีหนูเอง
สุ่มทีมเราสุ่มทีมนี่มาเก็บอันนี้นี่ ฮึบ
เฮ้ย หนูเก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้ว
เต็มยัง
ยังยัง
ไปหาเพื่อนแล้ว
ยัง ยังเต็มแล้วของหนูเต็มแล้วแต่ของพ่อยังไม่เต็ม
เต็มแล้ว
ของหนูยังไม่เต็ม
ไปหาเพื่อนดีกว่า
หนูต้องรอตรงไหนด้วย แล้วใครใครเขาก็ไม่รอหนูด้วยนะ
มาเลยวิ่งมาเลยเพื่อนเจอคนแล้ว ต้องรีบไป
ขอยิงคนหน่อยได้ไหม เพื่อนล้ม โอ้ยใครก็ไม่ช่วยหนู ให้หนูโดนยิงไปสอง
อุ้ย โดนเลยอะ พอดียิง โอ้ตายยกตีเลยครับวันนี้น้องไอเดียพามาได้แค่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ยขนาดโหมดธรรมดาเนี่ยอย่างตึงอะ
พ่อแต่ว่าหนูไม่ได้ยิงใครเลยนะ
พ่อก็ไม่ได้ยิง
แต่ว่าพอดีก็ไม่ช่วย
โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กดไลค์เขา
นี่